คือณตอนนี้ถ้าคุณอ้างแบบนี้ ประชาชนที่มองเข้าไปอ่ะ เขาก็จะมองว่าพรรคเพื่อไทยอ่ะ เป็นพรรคซ้ายหันขวาหันโดยพรรคร่วมนะ
เออ
เพราะข้ออ้างเนี้ยมันจบได้แค่เรื่องเดียวนะครับ วันใดก็ตามที่พรรครวมไทยสร้างชาติบอกว่าไม่เอาไว้พรรคเพื่อไทยอยากไปขวาเหรอหยุด หยุดอย่าไปขวาทำไมเราไปไม่ได้ก็กูสั่งมึงนี่ไง กูสั่งมึงนี่ไงว่ามึงไม่มีสิทธิ์จะไปทางขวาไปทางซ้ายได้ครับ
ใช่
คนเขามองคุณอย่างนี้นะ
ใช่ไม่เหลืออะไรแล้ว
แล้วมองทางอื่นไม่ได้ด้วยนะ
เพราะคือคืออย่าทำเท่
แล้วเพราะข้ออ้างเนี่ย
เพราะมึงไม่
อย่า
มันเป็นข้ออ้าง
เท่ไง
ทำเท่
ของคุณเองที่บอกว่าถ้าเราไม่ทำแค่พรรครวมไทยสร้างชาติออกไปจากเรารัฐบาลเราก็ล้มแล้วนะครับก็คือพรรคซ้ายซ้ายหันขวาหัน
ใช่
มีแค่นี้แหละ ไม่ต้องอ้างอะไรอย่างอื่นหรอกแต่อย่างไรก็ดีสภาพเป็นแบบนี้แล้วยุบสภาไม่ได้นะ
ยุบสภาไม่ได้ครับผม
ยุบสภาไม่ได้
อืม
แหมก็ทุกรายการแล้วแต่ละคนก็ออกมา message เดียวกันอย่างเมื่อกี้เราก็พูดว่าเขาบอกว่าไงว่าก็ถ้าเราโหวตไม่โหวตไม่ยกมือให้เขาเดี๋ยวครั้งต่อไปเขาไม่โหวตให้เราเราจะทำยังไงล่ะถูกปะล่ะอันเดียวก็ใช่ไง
ก็ซ้ายหันขวาหัน ก็ซ้ายหันขวาหัน
ก็ทุกแล้วทุกคนมันก็ออกมาเป็นกลายเป็นว่านี่คือสิ่งที่เราได้รับไงว่าแบบว่าเห็นไหมทุกคน
ถูกต้องเปลี่ยนคนเปลี่ยนคนขี่คอ
เออ
ใช่เท่านั้นเอง
ตอนแรกมีหกสิบเก้าขี่คอมีความรู้สึกว่าโอ๊ยหนักเกินไปก็เลยเอาสามสิบกว่าๆมาขี่คอแต่ได้ผลซ้ายหันขวาหันเหมือนเดิมเท่
อืม อืม เหมือนกัน
เออเท่มากเท่มากเพราะฉะนั้นคือบอกตรงเนี้ยแบบคือมึงเลิกได้แล้วมึงเลิกมึงเลิกทำทำเท่ได้แล้วมึงไม่ได้เท่เลย
เท่ เออ ใช่เนี่ย ติดไปเลยคุณแบนดิตเนี่ยพรรคซ้ายหันขวาหันเนี่ยติดไปเลย
เออ ใช่
ใช่